กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก มีนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจสุขภาพ Care and Wellness Economy และบริการทางการแพทย์ Medical Hub ยกระดับสมุนไพรและผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทย รวมถึงการตรากฎหมายเพื่อใช้กัญชาเพื่อการแพทย์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มในทางเศรษฐกิจและควบคุมผลกระทบทางสังคม และนโยบายเจ็บป่วยคราใดคิดถึงยาไทยก่อนไปหาหมอโดยมีความสอดคล้องกับการแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกภายใต้กฎหมายหลักสองฉบับได้แก่พระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกจึงได้ขับเคลื่อนทั้งด้านสมุนไพรและการนวดไทยดังนี้ หนึ่ง พัฒนาสมุนไพรเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ โดยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมูลค่าทางการตลาดของผลิตภัณฑ์สมุนไพรภายในประเทศมากกว่า ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท ซึ่งดำเนินการครอบคลุมทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ สอง หัตถการนวดไทยสู่เวทีโลก มีการสร้างงานสร้างอาชีพด้วยการนวดไทย ผ่านการจัดอบรมร่วมกันระหว่างกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก และภาคีเครือข่ายแล้วจำนวน เก้าร้อยแปดสิบหก ราย สนับสนุนการค้นหา หนึ่งร้อย หมอนวดมือทองขั้นเทพ ด้วยการถอดความรู้สร้างการเรียนรู้ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึงและพัฒนาฝีมือ รวมทั้งให้ความสำคัญหมอพื้นบ้านทั่วประเทศสำหรับแผนการดำเนินงานในระยะต่อไป กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก พร้อมที่จะบูรณาการกับหน่วยงานด้านการท่องเที่ยว ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อประชาสัมพันธ์และกระตุ้นนักท่องเที่ยวให้เข้าถึงสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ที่มีอัตลักษณ์ความเป็นไทย และผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่มีคุณภาพ มาตรฐานและปลอดภัย พร้อมขับเคลื่อนการยกระดับสมุนไพรเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้แก่ประชาชน และเพิ่มความมั่นใจให้ผู้รับบริการนวดไทย จัดทำแผนการผลิตและเพิ่มจำนวนหมอนวดให้สอดคล้องกับตลาดทั้งในและต่างประเทศ